หนูก็คอแห้งอยู่แล้วเนี่ย ลูกอินก็มาไม่ช่วย หนูก็ต้องมาเล่น หนูต้องมาคนที่หนึ่งอีก โอ้ย ลูกอินก็มาคนที่หนึ่งอีกแล้ว วันนี้หนูไม่ได้มาคนที่หนึ่ง
แต่เข้าไปพร้อมกันนะ
อะไร
วันนี้เข้าไปพร้อมกันหมดทุกคนเลย
ที่ไหน
ที่โรงเรียนอะใช่ไหม
โรงเรียนหนูเหรอ
อืม
ว่าอะไร
ก็ไปพร้อมกันหมดทุกคนเลยไง
ใครมีนาไปพร้อมใคร
ยูกิแล้วก็ป่านไง
จะไปพร้อมใคร
ยูกิกับป่านไง
แล้วใครเป็นคนที่หนึ่ง
เธอฉันจะเอาอันนี้ได้แล้วเธอ
แต่หนูเช็คชื่อเป็นคนที่สอง
อืมค่ะ
หนูเช็คชื่อเป็นคนที่สอง
เขียนต่อยูกิเลยพอยูกิวางปากกาปุ๊บเราจับเลยเพราะว่ามันแผ่นเดียวมันแผ่นนั้นมันเขียนไปทีละคน เราก็เขียนก่อนป่าน
อยากมาคนที่หนึ่ง
อ่าได้ได้ได้เอาใหม่วันจันทร์เอาใหม่
เพราะว่าวันนี้
ตื่นเช้าๆเลย
หนูอยากตื่นไม่ดูดนมแม่
โอเค
แต่วันนี้ล่ะ
วันนี้ก็ไม่ดูนะ กินข้าวก็ไม่ได้ดูโทรศัพท์ด้วยป๊าป๊าให้ทำวันนี้
ถ้ามีนะหนูกินวิตามิน1 เม็ด
อืม
เพราะว่าหนูจะได้ร่างกายแข็ง